ชอบจังเลยกระตังไม่ให้หรอก
อ่ะ โอ้ยแค้นใจจริงนะเนี่ย อ่ะเพลงต่อไปฮะขออัญเชิญเจ้าของเพลงดีกว่าเรื่องต้นฉบับ
เอามาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
น้องซันวงศ์ธร มาร้องเป็นเพื่อนหน่อยสิ ได้เนี่ยหงห่างกาหงห่างกาเพลงของเพื่อน
อะไรนะ
เขาฝากมาให้
ฝากมาให้
ฝากมาให้
เนี่ยเขาให้ผมตรงๆเพราะกลัวจะคันหรือไง เพลงช้าเพราะๆครับ
ขอเสียงปรบมือให้น้องซันด้วยครับต้นฉบับเพลงนี้นะฮะ
มาแล้ว
ร้องเลยไม่กล้าร้อง ร้องเลย
ขอเสียงกรี๊ดดังๆสักทีสิ
ได้แค่แอบรัก ก็สุขใจนะจากชายคนเศร้า ได้แค่แอบมองในแก้ว
ยังไม่ร้องเลยแม่
เหงา จะบอกรักเขาก็กลัวผิดหวัง ราวดินห่างฟ้า หงห่างกาฟ้า ห่างภูเขา ได้แค่รักไม่กล้าบอกเจ้า เศษดินห่างดาวเข้าใจเข้าใจ หงห่างกาเทียบวาสนา ความมั่งเพียงดิน แต่ใจยังรักไม่จบไม่สิ้นเราแค่เศษดิน ทวินก็ตามราวดินห่างฟ้า หงห่างฟ้าฟ้า ห่างภูเขา ได้แค่รักไม่กล้าบอกเจ้า
เดี๋ยวร้องไปแม่อย่าเอาคืนนะ
เศษ เข้าใจเข้าใจ
อยากบอกว่ารักแต่จนยิ่งนักฐานะทางบ้าน มองแค่รองเท้าเรายังกราบกัน มือถือโบราณปัญญาขาดหาย เธอใช้ไอโฟนเมดอินฝรั่งมันเท่ ชิบหายจะจีบก็กลัวคำว่าห่างไกล แอบรักมาไว้ทำได้ เท่านี้
ไม่น่าเชื่อมันออกมาเลยแย่งตังค์หมดเลยเนี่ย
ไม่ตกใจกลัวร้องไปแล้วเอาคืน ขอบคุณนะครับและอันด้วยนะครับขอบคุณครับ พรุ่งนี้นะครับที่จันทบุรีนะครับ RFS แล้วก็น้องหมิงนะครับพรุ่งนี้นะครับ ขอบคุณครับ
หง
ขอบคุณครับ
ห่างกา เทียบวาสนาข้ามันเพียงดิน แต่ใจยังรักไม่จบไม่สิ้นเราแค่เศษดิน ทวินก็ดาวเราดินห่างฟ้า หงห่างกาฟ้า ห่างภูเขา ได้แค่รักไม่กล้าบอกเจ้า เศษดินห่างดาวเข้าใจเข้าใจ
อยากบอกว่ารักแต่จนยิ่งนักฐานะทางบ้าน มองแค่รองเท้าเรายังต่างกัน มือถือโบราณสัญญาณขาดหาย
เธอใช้ไอโฟนแม่กินฝรั่งมันเทศชิบหายจะจีบก็กลัวคำว่าห่างไกล
แอบรักความไว ทำได้ เท่านี้ แม่บอกหอมเลยฝั่งนี้ไม่ได้งานแต่งแม่ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับโอ้โหเชิญเจ้าของเพลงมาร้องด้วยเลยวันนี้นะถือ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ว่าเป็นเกียรติแก่วงตระกูลผมมากเลยนะครับ
โอ้ย
ขอบคุณครับ
พูดอย่างนี้ แทบจะหนีลงเวที
ผมยังไม่ได้ร้องสักท่อนเลยจบเลยเหรอ
อ้าว
ตังหล่นครับ
ผมไปทำอะไรมาเนี่ย
ขอบคุณครับ
คุณดึงผมแล้วคุณก็บอกผมไม่ทำอะไรมา
ขอบคุณครับ
อ่ะต่อไปเลยนะ
แม่
ครับ
ฮะ
ทำยังไงจะได้แบงค์500จากพี่เขาแล้ว
อ๋อทำใจครับ
ขอบคุณครับ
ไม่เคยให้สมหวังสักครั้ง
อ๋อขอบคุณครับ
แม่อยากให้เอาซันร้องสักเพลงไหม
บัตร ออนไลน์ของบ้านน้องไออันด้วยนะครับ
รักเก่าข้างกองฟางฮะ
ฮะ
รักเก่า
อยู่ด้วยใช่ไหม
ลองเป็นเพื่อนฉันด้วยสิฉันก็เหนื่อยเป็นนะ
โอเคครับ ครับลองกับใครก็ได้ยกเว้นไรอัน
รักเก่าข้างกองฟางครับ
มาครับมาโอเครักเก่าข้างกองฟาง
ครับ
ครับเพลงนี้ร้องได้ทุกคนไหมครับ ดังๆนะช่วงผมร้องดังๆแต่วันนี้ผมร้องถูกแน่นอนครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
เดี๋ยวเสร็จจากผมนะฮะเพื่อนผมแสดงต่อนะครับใครลูกกลับขอให้ทีวีเล่นไม่ได้7 วัน 7 คืน
โอ้โห
นะ
สุดยอด
ให้ลงแดงกันไปเลย
พรุ่งนี้เขาไปจันทบุรีด้วยบางท่าน
ก็ต้องอยู่
น้องปอฝากมาว่าวันนี้อยากเห็นน้องไรอันเต้นเพลงช้า
อ๋อ ไม่รู้จักคนนี้เลย